สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสเส้นทางการท่องเที่ยวกาแฟและชาของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงราย เริ่มต้นที่อำเภอแม่สรวย เราจะพาทุกท่านไปเยือนร้านกาแฟและชา ในพื้นที่ที่น่าสนใจค่ะ เริ่มต้นที่ร้านแรกอาข่าฟาร์มวิว ร้านกาแฟกับบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นแลนด์มาร์คของดอยช้างที่ทุกคนต้องมา ภายในร้านมีน้องแกะน่ารักน่ารักมาคอยต้อนรับให้เราได้ป้อนอาหารถ่ายรูปกัน รับรองได้เลยว่าจะทำให้ทุกคนหลงรักที่นี่ค่ะ จากนั้นเราจะพาไปที่ร้าน Abonso Paradise ที่มีบรรยากาศสุดเก๋ พร้อมเสิร์ฟกาแฟสดที่คัดสรรมาอย่างดี ให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์กาแฟที่ไม่เหมือนใคร พร้อมดื่มด่ำธรรมชาติค่ะ ต่อไปเราไปที่ Triple A Cafe กัน ที่นี่นอกจากจะมีกาแฟรสชาติที่เข้มข้น ยังมีสวนกาแฟของตัวเอง และเขายังรับซื้อเมล็ดกาแฟจากเกษตรกรอีกด้วยสำหรับใครที่อยากค้างคืนก็มีที่พักสวยๆไว้คอยบริการ มาพร้อมวิวสวยๆให้ได้สัมผัสช่วงเวลาที่แสนพิเศษ มาดอยช้างแล้วห้ามพลาดกับการเยือน ดอยช้าง Coffee Estate คุณจะได้สัมผัสกับกาแฟที่ปลูกอย่างยั่งยืนในดินแดนที่มีชื่อเสียง พร้อมกรรมวิธี วิธีการผลิตที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานกลายเป็นกาแฟที่มีชื่อเสียงระดับโลก จากดอยช้างเราจะมุ่งหน้าสู่บ้านวาวี ที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งปลูกชาอูหลงแห่งแรกของไทย ที่นี่มีทั้งร้านชาวาวี โดยคุณพินิจพิทักษ์วาวี ที่เป็นผู้นำกิ่งชาจากไต้หวันมาปลูกที่นี่ ถัดไปจะพาไปที่ไร่ชาเทียนวา ที่คุณจะได้ลองชารสชาติเยี่ยมจากพื้นที่ที่มีการดูแลอย่างพิถีพิถัน มาที่นี่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการปลูกชา การดื่มด่ำกับชาคุณภาพจากมือชาวบ้าน กลับเข้ามาในตัวเมืองเชียงราย เราจะพาไปที่วัดร่องเสือเต้น แวะไหว้พระ และชื่นชมกับความสวยงามในด้านสถาปัตยกรรม จากนั้นไปที่ร้านชา สวรรค์บนดินที่มีชาอร่อย ผลิตและชงด้วยกรรมวิธีอันพิถีพิถัน ในบรรยากาศร่มรื่น ช่วยให้การพักผ่อนของคุณยิ่งมีความสุข แวะมาที่ร้านกาแฟอาราเบียคอฟฟี่ซึ่งมีรสชาติของกาแฟที่ไม่เป็นรองใคร และอย่าลืมไปที่โรงคั่วกาแฟวิวคอฟฟี่ที่รับรองความหอมกรุ่นของกาแฟสดใหม่ทุกๆแก้ว ที่นี่ยังรับซื้อกาแฟจากเกษตรกรอีกด้วย หลังจากนั้นไปต่อที่ร้านชาสุดพิเศษที่สิงห์ปาร์คเชียงราย รับรองว่าคุณจะได้ชิมชารสเยี่ยมในบรรยากาศไร่ชาที่สวยงาม ทริปนี้ปิดท้ายที่ตลาดประตูล้อ ที่คุณสามารถเลือกซื้อผักสดและของพื้นเมืองได้มากมาย เป็นการปิดทริปที่เต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำดีๆค่ะ